พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ระลึกถึงนักบุญคาทารีนาแห่งซีเอนา พรหมจารีและนักปราชญ์ของพระศาสนจักร บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ สิบสี่ ข้อ ห้าถึงสิบแปด เวลานั้น เมื่อคนต่างศาสนาและชาวยิวร่วมกับบรรดาผู้ปกครองเมือง วางแผนจะทำร้ายและใช้ก้อนหินขว้างเปาโลและบารานาบัส ทั้งสองคนรู้เรื่องจึงหลบหนีไปที่เมืองลิสตรา เมืองเดอบี และชนบทรอบๆในแคว้นลิคาโอเนีย ทั้งสองคนประกาศข่าวดีที่นั่นด้วย ที่เมืองลิสตรา ชายคนหนึ่งยืนไม่ได้ เพราะเป็นง่อยมาแต่กำเนิด เขานั่งอยู่กับที่ไม่เคยเดินเลย เขากำลังฟังเปาโลพูด เปาโลจ้องมองดูเขา เห็นว่า เขามีความเชื่อพอจะรับการรักษาให้หายจากโรคได้ จึงพูดเสียงดังว่า จงลุกขึ้นยืนเถิด ชายคนนั้นก็กระโดดขึ้นและเริ่มเดินไป เมื่อประชาชนเห็นสิ่งที่เปาโลกระทำ จึงร้องเป็นภาษาลิคาโอเนียว่า พระเจ้าทรงแปลงเป็นมนุษย์เสด็จลงมาหาเราแล้ว เขาเรียกบารานาบัสว่าพระซุส และเรียกเปาโลว่าพระเฮอร์เมส เพราะเปาโลเป็นคนพูดเก่งกว่า สมณะจากพระวิหารของพระซุสที่อยู่ใกล้ประตูเมือง จูงวัวหลายตัวประดับพวงมาลัยมาที่ประตูเมือง และพร้อมใจกับประชาชน ต้องการถวายบูชาแก่เปาโลและบารานาบัส เมื่ออัครสาวกบารานาบัสและเปาโลรู้เช่นนี้ ก็ฉีกเสื้อผ้าของตน วิ่งผลุนพลันเข้าไปกลางกลุ่มชนร้องว่า เพื่อนเอ๋ย ทำไมท่านจึงทำเช่นนี้เล่า เราทั้งสองคนเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนท่านทั้งหลาย เรากำลังประกาศข่าวดีให้ท่านทั้งหลาย ละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระเหล่านี้ หันมาหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน สร้างทะเลและสร้างทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ในอดีตพระเจ้าทรงยอมให้นานาชาติดำเนินไปตามทางของตน พระองค์ทรงแสดงพระองค์ ทรงกระทำดีอยู่เสมอ ประทานฝนจากฟ้าและประทานพืชผลตามฤดูกาลแก่ท่าน ประทานอาหารอย่างอุดมสมบูรณ์ และทรงบันดาลให้ใจของท่านเปี่ยมด้วยความยินดี ทั้งๆที่พูดเช่นนี้ บารานาบัสและเปาโลก็ห้ามประชาชนถวายเครื่องบูชาแก่ตนเกือบไม่ได้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ผู้ที่มีบทบัญญัติของเราและปฏิบัติตาม ผู้นั้นรักเรา และผู้ที่รักเรา พระบิดาของเราก็จะทรงรักเขา แล้วเราเองก็จะรักเขาและจะแสดงตนแก่เขา ยูดาสมิใช่ยูดาสอิสคาริโอตทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้า ทำไมพระองค์ทรงต้องการแสดงพระองค์แก่พวกเรา แต่ไม่แสดงพระองค์แก่โลก พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า ผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะปฏิบัติตามวาจาของเรา พระบิดาของเราก็จะทรงรักเขา พระบิดาจะเสด็จพร้อมกับเรามาหาเขา จะทรงพำนักอยู่กับเขา ผู้ที่ไม่รักเรา ก็ไม่ปฏิบัติตามวาจาของเรา วาจาที่ท่านได้ยินนี้ไม่ใช่วาจาของเรา แต่เป็นของพระบิดาผู้ทรงส่งเรามา เราบอกสิ่งเหล่านี้ให้ท่านฟังขณะที่เรายังอยู่กับท่าน แต่พระผู้ช่วยเหลือคือพระจิตเจ้า ที่พระบิดาจะทรงส่งมาในนามของเรานั้น จะทรงสอนท่านทุกสิ่ง และจะทรงให้ท่านระลึกถึงทุกสิ่งที่เราเคยบอกท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ความยากลำบากในการประกาศพระวาจาของพระเจ้า ไม่ได้เกิดจากบุคคลที่ไม่ยอมรับการประกาศพระวาจาเท่านั้น แต่ยังเกิดจากบุคคลที่หลงไหลในตัวผู้ประกาศอีกด้วย มีปัญหาหนึ่งที่เปาโลกับบารนาบัสพบ จากบทอ่านที่เราได้ฟังในวันนี้ก็คือ การที่ประชาชนเมื่อเห็นอัศจรรย์ที่ท่านทั้งสองกระทำในพระนามของพระเยซูเจ้า กลับถือว่าท่านทั้งสองเป็นเทพเจ้า องค์หนึ่งชื่อพระซุส อีกองค์หนึ่งคือพระเฮอร์เมส ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ชาวกรีกเคารพนับถือ สิ่งนี้สร้างความปั่นป่วนและความวุ่นวายให้กับเปาโลและบารนาบัสเป็นอย่างมาก ดูเผินๆอาจจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็เป็นการประจนล่อลวงสำหรับท่านทั้งสอง หากท่านคิดว่าถ้อยคำของประชาชนที่ยกย่องท่านเป็นเทพเจ้าเป็นความจริง ท่านก็อาจจะหลงเท่ากับเป็นการขโมยเกียรติของพระเจ้ามาไว้กับตน แต่สาวกทั้งสองไม่ตกในกับดัก ท่านรู้ตัว ท่านไม่ใช่พระหรือเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ท่านทำกิจการต่างๆเหล่านี้โดยอาศัยฤทธิ์อำนาจของพระเยซูเจ้า ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ ถึงแม้ท่านทั้งสองพยายามอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ ดังที่นบุลูกาบันทึกไว้ว่า ทั้งๆที่พูดเช่นนี้ บารนาบัสและเปาโลก็ห้ามประชาชนถวายเครื่องบูชาแก่ตนเกือบไม่ได้ ซึ่งเป็นความยากลำบากอีกประการหนึ่งของเปาโลและบารนาบัส เพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจว่าท่านทั้งสองไม่ใช่พระเจ้าหรือเทพเจ้า ท่านผู้ฟังครับสิ่งที่เกิดกับเปาโลและบารนาบัส สามารถเกิดกับบรรดาผู้ประกาศพระวาจาของพระองค์ได้เหมือนกันทุกยุคทุกสมัย อันตรายสำหรับผู้ประกาศมีอยู่สองประการคือ ประการแรก คือคนที่ไม่ยอมรับการประกาศ บางคนไม่สนใจใยดีกับสิ่งที่ผู้ประกาศพูดออกไป บางคนต่อต้านทำให้ดูเหมือนว่าการกระทำของผู้ประกาศเป็นความล้มเหลว ก่อให้เกิดความท้อแท้ท้อถอย ประการที่สองผู้ฟังชื่นชมกับการประกาศของผู้ประกาศ เขาให้การยกย่องอาจจะถึงกับยกผู้ประกาศให้เป็นเทพเจ้าเลยทีเดียว และให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก สิ่งนี้ก็เป็นอันตรายแก่ผู้ประกาศเหมือนกัน เพราะเขาไม่ใช่พระเจ้า เขาอาจจะแย่งซีนของพระเจ้ามาเป็นของตน หาเกียรติให้กับตนเองแทนที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นผู้ประกาศพึงระมัดระวังตัวและหมั่นสำรวจตนเองอยู่เสมอว่า ตนเองทำเพื่อพระเจ้าหรือเปล่า หรือกำลังแสวงหาเกียรติให้กับตนเอง นักบุญยอห์นผู้ทำพิธีล้างเป็นแบบอย่างแก่ผู้ประกาศทุกคน ท่านกล่าวว่าไม่ใช่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องลดน้อยถอยลง แต่ผู้ที่จะมาภายหลังข้าพเจ้า คือพระเยซูเจ้านั้นจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น บทบาทหน้าที่ของผู้ประกาศก็คือสร้างพื้นที่ให้กับพระเจ้า เขาไม่ต้องสร้างพื้นที่ให้กับตนเอง มิฉะนั้นจะเป็นการขโมยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้าไปเสีย ขอพระวาจาของพระเจ้าที่เราได้ฟังในวันนี้ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแนวทางชีวิตในการทำงานของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน